เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยใสปิ๊งเลย คันนี้เป็น Toyota Altis รถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ ผมใช้ผมเที่ยวเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ดิสเบรกทั้งสี่ล้อด้วยคันนี้ มีแอร์แบ็กครับกระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพร้อมเครื่องเล่นเสียงจอ Android ด้วย ภายในสมบูรณ์ครบเกียร์ออโต้ ภาษีหกเก้าเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ พร้อมใช้งานเดินทางไกลสบายครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อมาจำแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คันนี้ เปิดราคามาที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ